วันนี้ได้มีโอกาสไปลอง HEYTEA นะคะ ตามคำบอกเล่าของเพื่อนๆนะคะ เขาบอกว่าชาที่นี่ทั้งหอม แล้วก็คือเป็นชาจริงๆนะคะ เขาจะไม่ใช้พาวดง powder อะไรใดๆเนาะ เราก็เลยทำการสั่ง cloudcoconutblue นะคะ ครั้งแรกเลยที่ลองนะแล้วเขาก็จะมีสแกนออเดอร์ผ่านแอปได้เลย แล้วก็รอรับอย่างเดียวนะคะ ง่ายมาก ชาที่เราสั่งก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ขอใส่ถุงห่อกลับบ้านนะคะ เราจะไปชิมกันที่บ้านไปกันเลยค่ะ
มาค่ะ เรามาลองกันนะคะ ระหว่างทางอีฉันก็แวะซื้อ Krispy Kreme ซะหน่อยนะคะ วันนี้ขอ cheat day แล้วกันเนาะก็เราจะมาลอง HEYTEA ก็คือเพื่อนแนะนำมาว่าควรลองนะ เพื่อนแนะนำมาเราก็ไปนะคะ ก็อย่างที่เขาบอกจริงๆเนาะเข้าไปแล้วรู้สึกว่าร้านมันมีความหอมชาจริงๆอะเพราะว่าเขาใช้แบบ real tea real matcha real sugar อะไรของเขาเนาะเขาไม่ใช้พวกมัทฉะพวกแบบว่า milk tea instant หรือว่า milk tea แบบ powder อันนี้ no sugar ไอ้ขาวๆนี่มันคืออะไรวะน้ำกะทิหรือเปล่าวะเราชอบน้ำมะพร้าวแต่ว่าไม่ชอบน้ำกะทิอะหรือมันเป็นแบบว่าน้ำกะทิแล้วเขาเอาไป float เหมือนนมอะประมาณนี้ปะมาแล้วมันเหมือนเป็นวุ้นมะพร้าวไม่ใช่เนื้อมะพร้าวมันน่าจะวุ้นกะทิมาไหนๆก็ cheat day ความหวานวันนี้ละเราก็เอาให้มันฉ่ำๆจุกๆไปเลย Krispy Kreme ไม่มีใครช่วยกินเลยกินคนเดียวเลยไปละไปกินต่อละเจอกันใหม่นะคะ